สวัสดีครับผมนัทนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์เทรดครับเทรดสั้น1นาทีเนี่ยยังไงไม่ให้พอร์ตแตกครับก็ต้องบอกเลยว่าการเทรดในตลาดนี้เนี่ยพอร์ตแตกเป็นเรื่องปกตินะครับผมก็ผมอยู่ในตลาดนี้มา7ปีเนี่ยผมพอร์ตแตกไปหลายร้อยครั้งเลยก็ว่าได้ครับผมดังนั้นเนี่ยผมจะมีแนวทางมาบอกให้กับทุกคนเนี่ยผมจะบอกแบบเพื่อนบอกเพื่อนเลยนะครับผมก็คือผมจะบอกแบบตรงๆเลยว่าทำยังไงเนี่ยให้พอร์ตมันแตกน้อยลงนะผมแต่ไม่ใช่ว่าพอร์ตเนี่ยมันจะไม่แตกเลยนะผมแต่มันแตกน้อยลงอย่างเช่นว่าเดือนนี้เนี่ยเราพอร์ตแตก10รอบใช่ไหมครับเราอาจจะเหลือ8รอบเหลือ7รอบเหลือ5รอบก็ว่ากันไปเนาะหรืออาจจะเดือนนี้พอร์ตไม่แตกเลยก็เป็นได้เดี๋ยวเรามาดู trick กันว่าเรามี trick หรือเทคนิคดีๆยังไงที่จะทำให้พอร์ตเราเนี่ยไม่แตกไปดูกันเลยครับ วันนี้เนี่ยผมเทรดเป็นของ Broker iqoption นะครับผมถ้าใครยังไม่มีบัญชีเทรดเนี่ยหรืออยากเทรดแบบผมนะครับผมก็สมัครลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะก็จะมีให้ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็ลองไปเทรดบัญชีทดลองกันก่อนนะครับผมถ้าถูกใจค่อยฝากเงินเข้าไปนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอายุต้อง18ปีขึ้นไปนะครับผมศึกษาการเทรดให้ดีก่อนที่จะไปเทรดจริงนะครับผมโอเคไปดูเทคนิคกันต่อเลยครับ สายเทรดสั้นนะผมสิ่งที่ต้องรู้เลยก็คือมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับก็อันดับแรกเนี่ยก็คือต้องรู้จัก TP ครับอันดับที่2คือรู้จัก SL อันดับที่3ก็คือรู้จักการเดินไม้ครับผมอันดับที่4อันดับสุดท้ายนี้ก็คือรู้จักเทคนิคตัวเองครับตรงนี้บอกเลยว่าสำคัญจริงๆครับผม4ข้อนี้ถ้าใครไม่รู้เนี่ยถือว่าพลาดมากๆไปดูกันเลยครับผมว่า4ข้อนี้คืออะไร TP นะครับผมก็คือ Take Profit ได้กำไรแล้วหยุดแล้วตรงนี้มันเกี่ยวกับการพอร์ตแตกยังไงก็หรือล้างพอร์ตยังไงถ้าคุณได้กำไรแล้วหยุดก็จบแต่ถ้าคุณยังจะเล่นต่อนะครับผมอาจจะได้กำไรมากขึ้นแต่ส่วนมากที่ผมเห็นก็คือพอไม้ถัดไปแพ้ก็จะเอากำไรที่มีเนี่ยตามไปเรื่อยๆจนล้างพอร์ตหรือขาดทุนไปทั้งหมดเลยก็ว่าได้ นะครับผมต่อไปผมก็คือ SL SL ก็คือ stop loss stop loss ก็คือขาดทุนแล้วก็หยุดนะครับผม วันนั้นเนี่ยกราฟอาจจะไม่ดีก็ได้ข่าวอาจจะเยอะนะครับผมแต่ถ้าคุณไม่หยุดฝากเงินไปต่อคุณอาจจะล้างพอร์ตหมดเลยก็ได้ฝากไปอีกก็อาจจะล้างพอร์ตอีกเหมือนการพนันครับแพ้แล้วตามไปเรื่อยๆอาจจะขาดทุนหมดตัวเลยก็ได้ต่อไปผมที่สำคัญเลยก็คือการเดินไม้ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการล้างพอร์ตเลยก็ว่าได้การเดินไม้เนี่ยหรือเท่ากับการวางแผนเนี่ยก็คืออย่างเช่นคุณมีอยู่100เหรียญ อย่างผมนะผมมี100เหรียญใช่ไหมครับผมจะแบ่งเป็น2อย่างก็คืออย่างแรกเนี่ย ถ้าผมได้100เหรียญเนี่ยมาจากกำไรนั่นนู่นนี่ผมพร้อมที่จะเสีย 100% ละ นะครับผมเสียก็ได้ได้กำไรก็ดีนะผมก็จะเทรดไม้ละ10เหรียญหรือมากกว่า10เหรียญนะครับผมเพื่อเอากำไรมากขึ้นแต่ถ้า100เหรียญนี้เนี่ยผมจะต้องการฝึกเทรดต้องการเทรดอย่างมีประสิทธิภาพเทรดไปเรื่อยๆเทรดนานๆเนี่ยผมก็จะเทรดไม้ละ5เหรียญหรือน้อยกว่านี้ แล้วแต่คุณชอบเลยนะผมก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับผมอย่างเช่นคุณชอบแบบเฮ้ย100เหรียญเนี่ยมันน้อยสำหรับฉันนะฉันก็ลงมาที่20เหรียญเลยก็ได้แล้วแต่แต่ถ้า100เหรียญเนี่ยแบบว่าเฮ้ยมันเยอะมากนะผมอยากเทรดแบบเรื่อยๆอยากเรียนรู้จากการเทรดไปเรื่อยๆก็เทรดไม้ละ1เหรียญก็ได้ไม้ละ2เหรียญก็ได้ไม่มีใครว่าคุณเนาะเมื่อคุณมี100เหรียญแล้วใช่ไหมครับผมก็จะมีข้ออีกอย่างนึงก็คือว่าคุณจะเทรดไม้ละเท่ากันหรือจะเทรดแบบทบอย่างผมเนี่ยเทรดในกลุ่ม VIP Signal ใช่ไหมผมก็คือกลุ่มเทรดไปด้วยกันเนาะผมก็จะเทรดแบบไม้ละเท่าๆกันอย่างเช่นมีอยู่100เหรียญผมก็เทรดไปละ5เหรียญไปตลอดเลยก็คือเป็นการฝึกฝนไปในตัวครับผมแต่ถ้าแบบทบเนี่ยชนะแล้วทบหรือแพ้ทบเนี่ยผมจะเทรดก็ต่อเมื่ออัดคลิปหรือเทรดเองเทรดคนเดียวอย่างเงี้ยผมก็จะเทรดแบบทบเพราะว่า มันได้กำไรเร็วดีนะครับผมต่อมาอันสุดท้ายครับผมสำคัญที่สุดเลยนะครับผมสำคัญมากๆรู้เทคนิคตัวเองครับอย่างเช่นผมเนี่ยรู้เทคนิคตัวเองว่าเฮ้ย SMA 5เนี่ยควรรอกราฟอยู่บนเส้นรอเส้นสวยๆโค้งขึ้นงามๆอย่างเงี้ยเราก็เข้าได้แบบรูปซ้ายมือแต่ถ้ารูปขวามือเนี่ยโอ้กราฟมันวิ่งแบบขึ้นขึ้นลงๆอย่างเงี้ยเราจะไม่เข้าเราก็ปล่อยไปเลยหรือปิดคอมไปเลยวันนั้นก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ขาดทุนหรือไม่ล้างพอร์ตนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเราไม่รู้ล่ะจะเป็นยังไงอย่างเช่นเปิดกราฟมาปุ๊บตีสองตีสามกราฟมันกำลังผันผวนกำลังนิ่งๆมาเล่น ต่อให้ยังไงโอกาสล้างพอร์ตเนี่ยก็สูงขึ้นเล่นตอนที่แบบว่าข่าวกำลังจะมาเลยข่าวแรงๆข่าว3ดาวข่าวแบบ Non-Farm อย่างเงี้ยเล่นปุ๊บยังไงก็มีโอกาสที่จะล้างพอร์ตสูงเพราะว่ากราฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะผันผวน วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแถมในเรื่องของเทคนิคการเทรดว่าเราจะเทรดยังไงเราจะดูยังไงว่าแบบนี้ควรเข้าแบบนี้ไม่ควรเข้าผมแถมไปให้ในคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูต่อจากนี้ได้เลยครับผมไปดูกันเลยครับ ก่อนที่ผมจะไปสอนเทคนิคการเทรดเนี่ยถ้าใครมาดูคลิปนี้ครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นผมครั้งแรกเนี่ยก็สามารถตั้งค่ากราฟตามนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะแต่ถ้าใครเคยดูแล้วเนี่ยก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับก็เข้าไปที่กราฟครับผมไปที่แท่งเทียนครับผมแล้วก็ time frame เนี่ยไปที่1นาทีครับผมแล้วก็ตัวชี้วัดเนี่ยไปที่ ยอดนิยมก็ได้หรือเข้าไปที่ moving average ก็ได้แล้วก็เข้าไปที่เส้นค่าเฉลี่ย แล้วก็ตั้งค่าตรงนี้เนี่ยเป็นค่า5แล้วเลือกสีตามใจชอบได้เลยแล้วก็กดสมัครใช้งานเราก็จะได้กราฟประมาณนี้แล้วก็เส้นประมาณนี้แล้วนะครับผมไปดูเทคนิคการเทรดเลยว่าเราเทรดยังไง ไปดูกันเลยครับคลิปในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขออธิบายเป็นรูปภาพนะครับผมรูปภาพนี้เนี่ยมาจากในกลุ่ม VIP Signal เนาะก็คือกลุ่มฝึกเทรดไปด้วยกันผมจะให้ดูว่าทุกวันนี้เนี่ยที่ผมเทรดมาเนี่ยในกลุ่ม VIP Signal เนี่ยมาประมาณ 3-4 ปีได้แล้วเนาะก็จะเทรดแบบเดิมเลยเส้นโค้งขึ้นกับเส้นโค้งลงแค่นี้2เส้นเทรดมาหลายปีแล้วก็ทำกำไรได้ในกลุ่ม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายและรีวิวให้ดู แต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะดูแบบคลิปวิดีโอเฮ้ยมีแต่รูปภาพเนี่ยไม่เห็นเทรดจริงเลย ในคลิปในช่องเราเนี่ยผมและโค้ชคอปเตอร์เนี่ยมีคลิปเทรดจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ 400-500 คลิปก็สามารถไปดูในช่องของเราได้เลยมีเพียบแต่วันนี้เนี่ยผมขออธิบายเป็นรูปก่อนนะครับผม เดี๋ยวมันจะนานเกินไปเนาะไปดูกันเลยครับ เอางี้ครับผมเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น 2 แบบ แบบแรกเนี่ยก็คือเส้นโค้งขึ้นเป็นรวมมิตรเส้นโค้งขึ้นทั้งหมดเลย แบบที่ 2 ก็คือเส้นโค้งลงเป็นรวมมิตรแบบเส้นโค้งลงทั้งหมดเลย ผมจะให้ทุกคนเนี่ยดูแต่ละรูปว่า ถ้าไม่เหมือนกันตรงไหนเนี่ยเอาปากกามาวงได้เลยนะครับผมทุกอย่างทุกเส้นโค้งขึ้นโค้งลงเนี่ยผมจะรอ step เดิม เส้นโค้งขึ้นก็คือรอเส้นโค้งขึ้น รอกราฟอยู่บนเส้น รอ PA หรือรอ Price Action หรือมีแนวรับแนวต้านอะไรเนี่ย ผมจะเทรดแบบเดิมทั้งหมด เดี๋ยวจะให้ทุกคนเนี่ย ให้ดูทีละภาพไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าถ้าไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลยครับ เป็นไงกันบ้างครับผมแต่ละภาพเนี่ยการเข้าออเดอร์จะเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับผมถ้าใครสงสัยรูปไหนตรงไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบเนาะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะดูคลิปเทรดแบบเต็มๆเนี่ยก็สามารถไปดูในช่องของเราได้เลยนะครับผมมีเพียบมีหลายร้อยคลิปมากๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องรอดูคลิปนี้ไปดูคลิปก่อนๆหน้าได้เลย ความรู้บอกเลยว่าแน่นหนามากกว่านี้แน่นอน หรือถ้าใครเนี่ยอยากจะเทรดแบบจริงๆจังๆเนี่ยก็สามารถลงเรียนคอร์สเรียน VPNO9 ได้เลย มี 2 คอร์สครับผมหลักร้อยแล้วก็หลักพัน สามารถทักไปหาแอดมินได้เลย @number9option การเรียนของเราเนี่ยคอร์สใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเรียน3เลเวล เลเวล1เลเวล2เลเวล3เนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานนะครับผมเริ่มลึกขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีแบบทดสอบให้ทำถ้าทำผ่านทั้ง3เลเวลก็สามารถเข้าไปอยู่ในกลุ่ม VP Signal ได้ กลุ่ม VP Signal เนี่ยก็จะเทรดฝึกไปด้วยกันประมาณ3ทุ่มของทุกวันเนาะกลุ่มนี้เนี่ยเน้นฝึกเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้ครับผมก็ลองสอบถามแอดมินก่อนได้นะครับผมว่าชื่นชอบไม่ชอบยังไง ลองดูเอาลองตัดสินใจดูนะครับผมหรือถ้าใครอยากดูความรู้ฟรีๆช่อง YouTube ตอบโจทย์สุดๆครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ